สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องแนวคิดในการแก้ปัญหา ต่อไปเราจะมาดูแนวคิดในการแก้ปัญหากันนะคะ การพิจารณากระบวนการทำงานหรือการแก้ปัญหามีหลายแนวคิด เช่น แนวคิดการทำงานแบบลำดับ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำ ซึ่งล้วนเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ที่จะช่วยให้การทำงานและการแก้ปัญหาสามารถทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพ แนวคิดการทำงานแบบลำดับ การทำงานแบบลำดับ คือการทำงานที่มีการกำหนดขั้นตอน เรียงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ โดยจะทำงานขั้นตอนแรกให้สำเร็จก่อน จึงจะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปได้ ซึ่งการทำงานต่างๆ มีความต่อเนื่องกันตามลำดับขั้นตอนค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างการทำงานแบบลำดับกันนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ของปู ต้องการทำความสะอาดห้องนอนของตนเอง ปูจะวางแผนในการทำความสะอาดว่าจะเริ่มทำส่วนใดก่อน โดยห้องนอนของปูมีองค์ประกอบดังภาพ เด็กๆดูสิคะว่าห้องนอนของปูมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้องค่ะ องค์ประกอบของห้องนอนของปู มีหน้าต่าง ชั้นวางของ เตียงนอน และก็ตู้เสื้อผ้า ปูกำลังจะทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ปูก็กำลังจะทำความสะอาดห้องนอน นักเรียนคิดว่าปูมีขั้นตอนการทำความสะอาดห้องยังไงคะ มีใครบอกได้ไหมเอ่ย การทำความสะอาดของห้องนอนของปู เริ่มต้นจากกวาดหยากไย่บนเพดาน ทำความสะอาดตู้ เช็ดหน้าต่าง ทำความสะอาดชั้นวางของ เปลี่ยนผ้าปูที่นอน กวาดและถูพื้น เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเรียงลำดับ การทำความสะอาดได้หรือเปล่าเอ่ย เพราะเหตุใดล่ะคะ ปูจึงเลือกทำความสะอาดบริเวณที่อยู่สูง ก่อนแล้วจนไล่ลงมาบริเวณที่อยู่ต่ำสุด ใช่แล้วค่ะ เพราะถ้าหากทำความสะอาดพื้นหรือสิ่งที่อยู่ข้างล่างก่อน แล้วค่อยไปทำความสะอาดสิ่งที่อยู่สูงกว่า จะทำให้เศษฝุ่น เศษละออง หล่นลงมาที่พื้นและทำความสะอาดพื้นอีกรอบ ซึ่งทำให้เป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนค่ะ จากการทำความสะอาดห้องนอนของปู เรามาเรียงลำดับขั้นตอนการทำความสะอาดได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กวาดหยากไย่บนเพดาน สอง ทำความสะอาดตู้ สาม เช็ดหน้าต่าง สี่ ทำความสะอาดชั้นวางของ ห้า เปลี่ยนผ้าปูที่นอน หก กวาดและถูพื้น เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจการทำงานแบบลำดับหรือเปล่าเอ่ย ต่อไปให้นักเรียนมาทำกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้นักเรียนตอบคำถามของครู และก็จดบันทึกการทำงานแบบลำดับลงในสมุดนะคะ คำถามท้าทายการคิดมีอยู่ว่า เพราะเหตุใดเราจึงไม่ควรใส่รองเท้า ก่อนสวมเสื้อและกางเกง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเหตุใดเราจึงไม่ควรสวมใส่รองเท้าก่อนสวมเสื้อและกางเกง วันนี้เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ กับการเรียนรู้การทำงานแบบลำดับ คุณครูหวังว่าเด็กๆพอจะเข้าใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย